รู้หรือไม่ว่าต้นไม้ที่อยู่ในตราสโมสร Nottingham Forest มีที่มาอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1973 ที่ทางสโมสร Nottingham Forest ได้มีการจัดการแข่งขันให้ออกแบบโลโก้สโมสรครับและมีคนส่งผลงานมามากกว่า 800 รายการ และก็เป็นทางด้านของเดวิดลูอิสนักออกแบบหนุ่มที่ทำงานใน Nottingham Polytechnic ซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อว่า Nottingham Trent University ตัวเขาได้รับชัยชนะใน 2 เดือนถัดมา ซึ่งตัวของลูอิสเองครับได้วาดภาพต้นไม้อันโด่งดังซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของป่าเชอร์วูดและเพื่อเป็นเกียรติแก่ตำนานอันโด่งดังอย่างโรบินฮูดว่ากันว่าต้นไม้ต้นนี้นี่คือต้นโอ๊กที่โรบินฮูดและผองเพื่อนมักจะตั้งแคมป์กันอยู่บริเวณนี้ ซึ่งต้นโอ๊กต้นนี้ครับมีอายุราวๆกว่า 1,000 ปี ส่วนรอยหยักทั้ง 3 เส้นที่อยู่ใต้ภาพต้นไม้ครับนี่คือตัวแทนของแม่น้ำเทนแม่น้ำสายสำคัญของเมืองนอตติงแฮมและยังเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ในสหราชอาณาจักรส่วนดวงดาวทั้ง2ดวงนี้มันเกิดขึ้นที่หลังครับและดวงดาวทั้ง2ดวงนี้มันมาจากการคว้าแชมป์ยุโรป2สมัยติดต่อกันคือในปี 1979 และ 1980 ก็ต้องบอกว่าความสำเร็จของ Nottingham Forest ครับเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่พวกเขาเปลี่ยนตาสโมสรใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศและนอกประเทศสโมสร Nottingham Forest นับว่าเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงเวลานั้นเลยทีเดียวครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของตาสโมสร Nottingham Forest หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดรายการโปรดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ